เนี่ยสุดยอดมากเลยครับ
สู้
มันเป็นเรื่องอะไรที่ เป็นความใส่ใจของผู้บริหารนะครับ เรื่องพวกนี้วิสัยทัศน์เนาะ ถ้าเกิดผู้บริหารที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็คงจะไม่สำเร็จ นะฮะสวยงามครับ
พูดเหน็บแนมเขาทำไม
เน็บแนมไม่เน็บแนมตัวผมเองนี่ นี่ฮะโอ้ยสวยงาม
นี่มา เอาพระอะไร
โอ้ยเย็นสบายโอ้เย็น ถ้าอาคารไหนเข้ามาแล้วเย็นเนี่ยดี
หน้าหนาวหน่อย
หน้าหนาว <laughs> หน้าร้อนใส่ร้อนชิบหาย
นี่ไม่ร้อนตอนเช้ามันร่มฝั่งนู้นตอนเย็นมันร่มฝั่งนี้
บอก ดูทิศทางดู
ต้นไม้
นี่ฮะโอ้แจ๋วเลยครับ
โอ้ยแอร์
แล้วไอ้เจ้าของโครงการนี่เขาจะมาใช่ไหมที่เขาให้ตังค์
เขาไม่มาแล้วให้ป้ายมาแล้ว
อ๋อให้ป้ายมาแล้ว แต่เขาก็ส่งรูปมานี่ครับนี่
หลวงพ่อ นี่หลวงพ่อเนี่ย
ที่หลวงพ่อนะฮะ แล้วก็อ๋อจะเป็นเจ้าของ เงินเนาะ
มูลที่ เจ้าของมูลที่หลวงพ่อวิยัง
ท่าน หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังนะครับ สิรินทโรเนาะ นะฮะ โดยมูลนิธิประทีปเด็กไทยนะครับ แล้วก็สนับสนุน เงินจำนวนหนึ่งประมาณ 200,000 กว่าบาทใช่ไหมฮะท่านพอครับ 260,000 แล้วก็สมทบกับ ร่วมกับพี่น้องชาวบ้านผู้ปกครองนะฮะ โอเคเลยครับนี่ สวยงาม เป็นความร่วมแรงร่วมมือกันเดี๋ยวไปดูห้องน้ำครับดูห้องน้ำก่อน แล้วทำไมเปื้อนอ่ะ
เพื่อนก็เช็ดได้ สีเช็ดได้
นี่เหมือนของเราเลยอันเล็กโถเล็ก
ถูยังไม่ใหญ่ ตอนนี้ถูเล็กถูยังไม่ใหญ่
เหมือนกันเลย ใช้โถไซส์ แต่ของผมชักโครก
ไม่เอาจะครบ
บอกทำไมอ่ะ ล้างยาก
มันหลายอย่าง
โอ้เรียบร้อยแจ๋วเลย หมดไปเท่าไหร่ครับทั้งหมดล้านกว่าเนาะ
ก็ค่าตัวอาคารหมดประมาณ800,000นั่นแหละ แต่ในส่วนของมันถมดิน
ครับ
ไม่มีใครมาดู ต้องให้มาทำความสะอาดเอง มาเช้า วันนี้แหละ
โอ้
เขามาเอาน้ำเนาะตอนเย็นเขามาเอาน้ำไปถูพื้น
สุดยอดเลย ฝีมือมากเลย
เพื่อน
นับถือเลยโอ้สุดยอด